สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับเซลโบอัมพลแสงสุวรรณที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกอีซูซุเฮียบหงวนสาขาอุดรธานีสำหรับวันนี้พาทุกท่านมาชมนะครับรถ อีซูซุ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ แรงม้า ซึ่งมีการต่อกระบะนะครับ เป็นกระบะเหล็กข้อเกษตร ซึ่งมีความยาวเฉพาะแม่เดี่ยวนะครับ อยู่ที่ หกจุดสอง เมตรนะครับ แล้วก็จากพื้นกระบะนะครับ จนถึงราวนะครับ อยู่ที่ สองจุดสอง เมตรนะครับสำหรับในส่วนของแคมเปญนะครับ เฉพาะแม่เดี่ยวนะครับ รับรถเพียงนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง พรบ ฟิล์ม น้ำมัน แล้วก็มีการรับประกันเครื่องยนต์ ห้า ปีนะครับ เดี๋ยวเชิญทุกท่านชมรถได้เลยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ รถบรรทุกรุ่น เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ แรงม้า สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หรือทักมาทางที่เพจรถบรรทุก อีซูซุ นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ